สวัสดีครับ มีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ yamaha dt 100นะครับ คันนี้สายปั้นไม่ควรพลาดนะครับ เครื่องกดลงนะครับ คันนี้เครื่องกดลงได้ของตามรูปเลยครับแฮนด์มีให้นะฮะแฮนด์มีให้ นี่นะครับ ดูของแล้วนะครับนี่นะฮะกองก็มีนะครับ ล้อก็มีไฟหน้ามีนะครับ ไฟท้ายก็มีนะครับ โช้คมี เครื่องกดลงนะครับ แฮนด์มีให้นะครับแฮนด์มีให้นะฮะ089ครับ479 1684ครับพงษ์ลำลูกกานะครับ ปลายท่อนะครับ ปลายท่อนี่นะครับ โช้คด้วย มีนะครับคาบูก็มีให้นะครับคาบู ครับ มีให้นะครับ จะลองนะเครื่อง กดลงนะครับเครื่องกดลง เครื่องกดลงนะครับ มือก็ได้มั้งได้เห็นชัดๆจะไม่ติดตรงนู้น ครับเอาล้อออกมาก็ได้ดึงล้อออกมาได้ลงง่ายๆโอเคเอาขออีกรอบ เนี่ยนะเครื่องกดลงนะครับย้ำนะ089ครับ479 1684ครับพงษ์ลำลูกกานะครับ ดูรถได้ที่รามอินทรานะครับได้ของตามนี้นะครับแฮนด์มีให้นะครับแฮนด์มีให้โทรมาเลยนะครับพูดคุยต่อรองราคากันได้นะครับ พ่อค้าใจดีครับรับทุกสายนะครับเน้นโทรนะครับสะดวกที่สุดนะครับ แชทบางครั้งไม่มีเวลานะครับหรือไม่ทันนะโทรชัวร์กว่าครับ โอเคครับขอบคุณครับ